ดูให้จบ แล้วจะรู้ว่าทำไมสัญญาใจ เรื่องลูกอาจไม่มีผลทางกฎหมาย เรื่องจริงจากศาลฎีกาครับ พ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส เลิกกันแล้วตกลงกันว่า วันธรรมดาลูกอยู่กับพ่อ วันหยุดอยู่กับแม่ แต่ต่อมาแม่เปลี่ยนใจ ฟ้องขอเอาลูกคืนทั้งหมด พ่อสู้คดีว่าก็ตกลงกันแล้ว ผิดสัญญา แต่ศาลฎีกาตัดสินว่า แม่มีสิทธิ์ฟ้องเอาลูกคืนได้ และข้อตกลงนั้นไม่มีผลผูกพันครับ เพราะอะไร เพราะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ระบุไว้ชัดเจนว่า ถ้าพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส แม่คือผู้มีอำนาจปกครองลูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เพียงผู้เดียวตามกฎหมาย ส่วนพ่อที่ยังไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตร ในทางกฎหมายจะถือเป็นบุคคลอื่น ดังนั้นข้อตกลงที่ทำไว้จึงไม่ใช่สัญญาระหว่างพ่อแม่ แต่เป็นแค่การที่แม่อนุญาตให้บุคคลอื่น ช่วยดูแลลูกชั่วคราว ซึ่งแม่สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เป็นหลักกฎหมายที่สำคัญมากสำหรับครอบครัวที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับคำตัดสินนี้แฟร์กับคุณพ่อที่ช่วยเลี้ยงดูมาตลอดไหม หรือคิดว่าถูกต้องแล้วที่กฎหมายให้สิทธิ์แม่เต็มที่ก่อน คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ